ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอหนังสือเสียง พระราชบัญญัติกำลังพลสำรอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภูมิพลอดุลยเดช ปรให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่ เจ็ดสิบ ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรมีกฎหมายว่าด้วยกำลังพลสำรอง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังต่อไปนี้ มาตราหนึ่ง พระราชบัญญัตินี้เรียกว่า พระราชบัญญัติกำลังพลสำรอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราสาม ในพระราชบัญญัตินี้ กำลังพลสำรองหมายความว่าบุคคลซึ่งเป็นกำลังสำรองประเภทหนึ่ง ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่มีการบรรจุ ในบัญชี บรรจุกำลังตามพระราชบัญญัตินี้ กิจการกำลังพลสำรองหมายความว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเตรียมและการใช้กำลังพลสำรอง เช่น การบรรจุและการใช้กำลังพลสำรอง การผลิตกำลังพลสำรอง การฝึกศึกษากำลังพลสำรอง การควบคุมกำลังพลสำรอง และการเรียกกำลังพลสำรอง หรือการระดมพล บัญชีบรรจุกำลังหมายความว่าบัญชีแสดงรายชื่อและตำแหน่งหน้าที่ตามอัตราการจัดของหน่วยทหาร หน่วยทหารหมายความว่าหน่วยทหารตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม นายจ้างหมายความว่านายจ้างตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน พนักงานเจ้าหน้าที่หมายความว่าผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ รัฐมนตรีหมายความว่ารัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ มาตราสี่ ในกรณีที่มีพระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง กฎข้อบังคับ หรือระเบียบใดบัญญัติถึงสิทธิหรือหน้าที่ในการรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบ เพื่อฝึกวิชาทหาร หรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมในการระดมพลตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร ให้การรับราชการทหารดังกล่าว หมายความถึงการรับราชการทหาร ของกำลังพลสำรองตามพระราชบัญญัตินี้ และหมายความรวมถึงการลาเพื่อปฏิบัติราชการตามพระราชบัญญัตินี้ด้วย ทั้งนี้เว้นแต่พระราชบัญญัตินี้ได้กำหนดสิทธิหรือหน้าที่ของกำลังพลสำรองไว้เป็นอย่างอื่น มาตราห้า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่กับออกกฎกระทรวงข้อบังคับและระเบียบเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติ นี้กฎกระทรวงนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้หมวดหนึ่งคณะกรรมการกำลังพลสำรอง มาตราหกให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการกำลังพลสำรองเรียกโดยย่อว่าคกสประกอบด้วย หนึ่ง นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ สอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองประธานกรรมการ สาม กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน สิบเก้า คนได้แก่ปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงแรงงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกลาโหมเจ้ากรมเสมียนตราเจ้ากรมพระธรรมนูญเจ้ากรมกำลังพลทหาร เจ้ากรมยุทธการทหารและผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สี่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งตามข้อเสนอแนะของกรรมการตามวงเล็บสามจำนวนไม่เกินห้าคนในกรณีที่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายเป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง ให้เจ้ากรมสรรพกำลังกลาโหมเป็นกรรมการและเลขานุการและให้เจ้ากรมกำลังพลทหารบกเจ้ากรมกำลังพลทหารเรือและเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมาตราเจ็ด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสองปีเมื่อครบกำหนดวาระตามวรรคหนึ่งหากยังมิได้แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระนั้นอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่เข้ารับหน้าที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ มาตรา แปด นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม คณะรัฐมนตรีให้ออก สี่ เป็นบุคคลล้มละลาย ห้า เป็นคนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ หก ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แม้จะมีการรอการลงโทษ เว้นแต่เป็นการรอการลงโทษในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดละหุโทษ มาตรา เก้า ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ หรือในกรณีที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มขึ้นในระหว่างที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งแต่งตั้งไว้แล้วยังมีวาระอยู่ในตำแหน่ง ให้ผู้ได้รับแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง หรือเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มขึ้นอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้แต่งตั้งไว้แล้ว เว้นแต่วาระเหลืออยู่ไม่ถึง เก้าสิบ วัน จะไม่แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแทนก็ได้ ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ หรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป พ้นจากตำแหน่ง ให้คกส.ประกอบด้วยกรรมการทั้งหมดที่มีอยู่จนกว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่เข้ารับหน้าที่ มาตรา สิบ ให้คกส.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะนโยบายเกี่ยวกับกิจการกำลังพลสำรองและการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับกำลังพลสำรอง สอง กำหนดแนวทางการปฏิบัติและการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกิจการกำลังพลสำรอง สาม เสนอแนะแผนการพัฒนากิจการกำลังพลสำรองและกำลังสำรองอื่นๆ สี่ เสนอแนะการกำหนดสิทธิประโยชน์ต่างๆให้แก่กำลังพลสำรองและนายจ้างที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา สิบเอ็ด ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการที่มีอำนาจดำเนินการพิจารณาทางปกครองตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาใช้บังคับแก่การประชุมคกส.โดยอนุโลม มาตรา สิบสอง ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ คกส.อาจขอให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานอื่นของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่งข้อมูลหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้อง มาเพื่อใช้ประกอบการพิจารณา หรืออาจขอให้บุคคลใดๆมาชี้แจงด้วยก็ได้ มาตรา สิบสาม ให้กรมการสรรพกำลังกลาโหม สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ทำหน้าที่สำนักงานเลขานุการของคกส.โดยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วางแผนและประสานงานการดำเนินการของคกส.
สอง รวบรวมเอกสารและข้อมูลตลอดจนส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ในกิจการกำลังพลสำรอง สาม เป็นศูนย์กลางการติดต่อประสานงานในการดำเนินงานทั้งปวงเกี่ยวกับกิจการกำลังพลสำรองและสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัตินี้ สี่ ปฏิบัติการอื่นใดตามที่คกส.มอบหมาย มาตรา สิบสี่ คกส.จะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาหรือปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่คกส.มอบหมายก็ได้ การประชุมคณะอนุกรรมการให้นำมาตรา สิบเอ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลม หมวด สอง กิจการกำลังพลสำรอง ส่วนที่หนึ่ง การเป็นกำลังพลสำรอง มาตรา สิบห้า การรับบุคคลเข้าเป็นกำลังพลสำรอง ให้กระทรวงกลาโหมดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง รับสมัครจากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กำหนดในข้อบังคับ หรือ สอง คัดเลือกจากนายทหารสัญญาบัตรกองหนุน นายทหารสัญญาบัตรนอกราชการ นายทหารสัญญาบัตรนอกกอง ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ทหารกองหนุนประเภทที่สอง หรือทหารกองเกิน ตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร กำหนดเวลาเป็นกำลังพลสำรองตามวรรคหนึ่ง และการยกเว้นการเป็นกำลังพลสำรองของบุคคลตามวงเล็บสอง ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หลักเกณฑ์และวิธีการรับสมัคร หรือคัดเลือกตามวรรคหนึ่ง ให้เป็นไปตามที่กำหนดในข้อบังคับ มาตรา สิบหก ให้พนักงานเจ้าหน้าที่บรรจุรายชื่อกำลังพลสำรองในบัญชีบรรจุกำลังโดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีการเข้าเป็นกำลังพลสำรองตามมาตรา สิบห้า วงเล็บหนึ่ง ให้บรรจุรายชื่อลงในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารที่กำลังพลสำรองแจ้งความประสงค์ สอง กรณีการเข้าเป็นกำลังพลสำรองตามมาตรา สิบห้า วงเล็บสอง ให้บรรจุรายชื่อลงในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารตามภูมิลำเนาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร หลักเกณฑ์และวิธีการบรรจุรายชื่อกำลังพลสำรองในบัญชีบรรจุกำลังให้เป็นไปตามที่กำหนดในข้อบังคับ เมื่อดำเนินการตามวรรคหนึ่งแล้วให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้กำลังพลสำรองทราบ มาตรา สิบเจ็ด ในกรณีที่มีการบรรจุรายชื่อกำลังพลสำรองผู้ใดลงในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารต่างไปจากสังกัดหน่วยทหารตามภูมิลำเนาทหาร ให้หน่วยทหารที่กำลังพลสำรองมีรายชื่อบรรจุอยู่แจ้งการบรรจุรายชื่อของกำลังพลสำรองให้หน่วยทหารตามภูมิลำเนาทหารซึ่งกำลังพลสำรองผู้นั้นสังกัดอยู่ทราบ มาตรา สิบแปด เพื่อประโยชน์แก่การดำเนินกิจการกำลังพลสำรองในกรณีที่กำลังพลสำรองผู้ใดประสงค์จะขอเปลี่ยนการบรรจุรายชื่อในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารหนึ่งไปอีกหน่วยทหารหนึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่อาจพิจารณาอนุญาตให้ดำเนินการได้ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ที่กำหนดในข้อบังคับ การดำเนินการตามวรรคหนึ่งต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยทหารที่กำลังพลสำรองประสงค์จะไปบรรจุรายชื่อในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารดังกล่าว เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งแล้ว ให้ดำเนินการตามมาตรา สิบหก วรรคสาม และมาตรา สิบเจ็ด โดยอนุโลม มาตรา สิบเก้า ให้กำลังพลสำรองพ้นจากการเป็นกำลังพลสำรองเมื่อ หนึ่ง ครบกำหนดเวลาการเป็นกำลังพลสำรองตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งออกตามมาตรา สิบห้า วรรคสอง สอง เข้ารับราชการทหารตามมาตรา สามสิบ สาม กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ส่วนที่สอง หน้าที่กำลังพลสำรอง มาตรา ยี่สิบ กำลังพลสำรองมีหน้าที่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหาร เพื่อปฏิบัติราชการ หรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมและในการระดมพล การเข้ารับราชการทหารตามวรรคหนึ่งให้กำลังพลสำรองมีอำนาจหน้าที่ตามชั้นยศและตำแหน่งเช่นเดียวกับทหารประจำการและทหารกองประจำการแล้วแต่กรณี การแต่งตั้งและการเลื่อนยศของกำลังพลสำรองให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยยศทหาร การผ่อนผันให้กำลังพลสำรองไม่ต้องเข้ารับราชการทหารตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา ยี่สิบเอ็ด การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหาร เพื่อปฏิบัติราชการหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมให้กระทำตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในข้อบังคับ มาตรา ยี่สิบสอง การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบให้กระทำได้เพื่อเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับการตรวจสอบสภาพ ตรวจสอบบัญชีเตรียมกำลังพลสำรองและซักซ้อมระเบียบการเพื่อประโยชน์ในการเตรียมความพร้อมในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารเพื่อปฏิบัติราชการหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมและในการระดมพล มาตรา ยี่สิบสาม การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารให้กระทำได้เพื่อเรียกกำลังพลสำรอง เข้ารับการฝึกศึกษาหรือทบทวนวิชาทหารเพื่อให้มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรา ยี่สิบสี่ การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อปฏิบัติราชการให้กระทำได้ในกรณีจำเป็นเพื่อเรียกกำลังพลสำรองเข้าปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม ในการปฏิบัติภารกิจที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นการเฉพาะ หรือเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อปฏิบัติราชการตามวรรคหนึ่งต้องกระทำเป็นการชั่วคราวและเท่าที่จำเป็น สำหรับการปฏิบัติภารกิจตามที่มีคำสั่งเรียกเท่านั้น มาตรา ยี่สิบห้า การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมให้กระทำได้เพื่อเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับการทดสอบแผนหรือเตรียมรับสถานการณ์เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามแผนที่กำหนด มาตรา ยี่สิบหก การระดมพลให้กระทำได้ ในเวลาที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศใช้กฎอัยการศึก หรือกรณีที่มีการรบหรือการสงครามจนถึงขั้นที่ต้องมีการระดมสรรพกำลังของชาติ การระดมพลให้กระทำได้โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา มาตรา ยี่สิบเจ็ด กำลังพลสำรองตามพระราชบัญญัตินี้ให้ได้รับยกเว้นการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมและการระดมพลตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารและให้การดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้แทน มาตรา ยี่สิบแปด ให้กระทรวงกลาโหมมีอำนาจหน้าที่จัดเตรียมอำนวยการและดำเนินการในกิจการกำลังพลสำรองทั้งนี้ให้เป็นไปตามวิธีการที่กำหนดในข้อบังคับ มาตรา ยี่สิบเก้า กำลังพลสำรองซึ่งถูกเรียกเข้ารับราชการทหารตามมาตรา ยี่สิบ ถ้าไม่มาหรือมาแต่ไม่เข้ารับราชการทหารหรือไม่อยู่จนกว่าการรับราชการทหารแล้วเสร็จ ให้ถือว่ากำลังพลสำรองนั้น หลีกเลี่ยงขัดขืนไม่เข้ารับราชการทหารเว้นแต่ หนึ่ง ข้าราชการซึ่งได้รับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยปัจจุบันทันด่วนให้ไปราชการอันสำคัญยิ่งหรือไปราชการต่างประเทศโดยคำสั่งของเจ้ากระทรวง สอง นักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สาม ข้าราชการหรือผู้ปฏิบัติงานในสถานที่ราชการหรือโรงงานอื่นใด ในระหว่างที่มีการรบหรือการสงครามอันเป็นอุปกรณ์ในการรบหรือการสงครามและอยู่ในความควบคุมของกระทรวงกลาโหม สี่ บุคคลซึ่งกำลังปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยทหารในราชการสนาม ห้า เกิดเหตุสุดวิสัย หก ป่วยไม่สามารถจะมาได้โดยให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้มาแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในวันที่เรียกเข้ารับราชการทหาร เจ็ด กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง กรณีตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามหรือวงเล็บสี่ต้องได้รับการผ่อนผันเฉพาะคราวจากรัฐมนตรีหรือผู้ซึ่งรัฐมนตรีมอบหมาย มาตรา สามสิบ กระทรวงกลาโหมอาจรับสมัครกำลังพลสำรองเพื่อทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราวได้ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการทหารกำลังพลสำรองที่เข้ารับราชการทหารตามวรรคหนึ่งให้พ้นจากการเป็นกำลังพลสำรองตามพระราชบัญญัตินี้ ส่วนที่สาม การแจ้ง มาตรา สามสิบเอ็ด การแจ้งการบรรจุรายชื่อกำลังพลสำรองตามมาตรา สิบหก วรรคสาม การเรียกกำลังพลสำรองหรือการระดมพลให้ทำเป็นหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกแล้วแต่กรณี โดยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งหนังสือหรือคำสั่งดังกล่าวทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับให้กำลังพลสำรองณสถานที่ติดต่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำลังพลสำรองตามมาตรา สิบห้า วงเล็บหนึ่ง ให้แจ้งณสถานที่ที่กำลังพลสำรองระบุไว้ในขณะสมัครเข้าเป็นกำลังพลสำรอง สอง กำลังพลสำรองตามมาตรา สิบห้า วงเล็บสอง ให้แจ้งณสถานที่ที่มีการส่งหมายเรียกพลหรือคำสั่งเรียกพลตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร การแจ้งตามวรรคหนึ่งให้ถือว่ากำลังพลสำรองได้รับหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกแล้วเมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนับแต่วันส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ นอกจากการส่งหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกตามวิธีการในวรรคหนึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่อาจนำส่งหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกให้แก่กำลังพลสำรองโดยตรงได้ มาตรา สามสิบสอง ในกรณีที่ไม่อาจดำเนินการแจ้งตามวิธีที่กำหนดในมาตรา สามสิบเอ็ด ได้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ปิดหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกนั้นไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายณสถานที่ตามมาตรา สามสิบเอ็ด เว้นแต่ในกรณีที่มีการระดมพล การแจ้งคำสั่งดังกล่าว ให้กระทำได้โดยวิธีอื่นใดเพื่อให้กำลังพลสำรองรับทราบคำสั่งได้อย่างสะดวกและชัดเจนทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง การแจ้งตามวรรคหนึ่งให้ถือว่ากำลังพลสำรองได้รับหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกเมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนับแต่วันปิดหนังสือแจ้งหรือคำสั่งเรียกหรือวันที่ถือว่า ได้รับคำสั่งเรียกตามที่กำหนดในกฎกระทรวงตามวรรคหนึ่งแล้วแต่กรณี มาตรา สามสิบสาม ในกรณีที่กำลังพลสำรองประสงค์จะเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อตามมาตรา สามสิบเอ็ด ให้กำลังพลสำรองแจ้งไปยังหน่วยทหารที่ตนมีรายชื่อบรรจุอยู่ตามแบบที่กำหนดในข้อบังคับและเมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวแล้วให้ถือว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ติดต่อมาตรา สามสิบสี่ กำลังพลสำรองผู้ใดเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลหรือแก้ไขเลขประจำตัวประชาชนให้ผู้นั้นแจ้งการเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลหรือการแก้ไขเลขประจำตัวประชาชน ไปยังหน่วยทหารที่ตนมีรายชื่อบรรจุอยู่ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลหรือแก้ไขเลขประจำตัวประชาชนทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในข้อบังคับ หมวด สาม วินัย มาตรา สาม สิบห้า กำลังพลสำรองที่เข้ารับราชการทหารตามมาตรา ยี่สิบ ต้องอยู่ในวินัยทหารตามกฎหมายว่าด้วยวินัยทหารเช่นเดียวกับทหารประจำการหรือทหารกองประจำการแล้วแต่กรณี หมวด สี่ สิทธิประโยชน์ มาตรา สามสิบหก กำลังพลสำรองมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าอาหาร ค่าพาหนะ ค่าเช่าที่พัก การรักษาพยาบาล และสิทธิประโยชน์อื่น ตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง หมวด ห้า บทกำหนดโทษ มาตรา สามสิบเจ็ด กำลังพลสำรองผู้ใดหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่มาหรือมาแต่ไม่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบตามมาตรา ยี่สิบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กำลังพลสำรองผู้ใดหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่มาหรือมาแต่ไม่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อปฏิบัติราชการหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อม หรือในการระดมพลตามมาตรา ยี่สิบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี มาตรา สามสิบแปด กำลังพลสำรองผู้ใดหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่อยู่รับราชการทหารตามมาตรา ยี่สิบ จนครบกำหนดเวลาตามที่กำหนดในคำสั่งเรียกโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่มาปฏิบัติราชการเมื่อพ้นกำหนดอนุญาตลาแล้วให้ถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดฐานหนีราชการและต้องระวางโทษตามกฎหมายว่าด้วยอาญาทหารและให้นำบทบัญญัติตามกฎหมายว่าด้วยอาญาทหารในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจลงทัณฑ์ในความผิดต่อวินัยทหารมาใช้บังคับแก่การกระทำความผิดนี้ มาตรา สามสิบเก้า กำลังพลสำรองในบัญชีบรรจุกำลังผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา สามสิบสี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สี่สิบ นายจ้างผู้ใดไม่จ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นกำลังพลสำรองในวันลาเพื่อรับราชการทหารตามพระราชบัญญัตินี้ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท บทเฉพาะกาลมาตรา สี่สิบ ในวาระเริ่มแรกให้คณะกรรมการกำลังพลสำรองประกอบด้วยกรรมการตามมาตรา หก วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม วรรค สอง และวรรค สาม เพื่อปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นไปพลางก่อนจนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา หก วงเล็บ สี่ ซึ่งต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วัน ที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มาตรา สี่สิบสอง ในวาระเริ่มแรกการรับบุคคลเข้าเป็นกำลังพลสำรองตามมาตรา สิบห้า ให้กระทำได้เมื่อพ้น สองร้อยสี่สิบ วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มาตรา สี่สิบสาม ให้นำกฎกระทรวง กฎ ข้อบังคับ ระเบียบแบบแผน ประกาศ คำสั่ง หรือมติของสภากลาโหม ในส่วนที่เกี่ยวกับการกำหนดให้ทหารกองเกินและทหารกองหนุน มีหน้าที่เข้ารับราชการทหารในการเรียกพลหรือระดมพล ที่ออกตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัตินี้ มาใช้บังคับกับการรับราชการทหารของกำลังพลสำรองตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้จนกว่าจะมีการออกกฎกระทรวงข้อบังคับหรือระเบียบตามพระราชบัญญัตินี้ขึ้นใช้บังคับ การดำเนินการออกกฎกระทรวง ข้อบังคับ หรือระเบียบตามวรรคหนึ่ง ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ หากไม่สามารถดำเนินการได้ ให้รัฐมนตรีรายงานเหตุผลที่ไม่อาจดำเนินการได้ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่เป็นการสมควรกำหนดให้มีกำลังพลสำรองเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม โดยกำหนดประเภทบุคคลที่จะเป็นกำลังพลสำรอง การดำเนินการทั้งหลายเกี่ยวกับกิจการกำลังพลสำรอง รวมถึงการกำหนดหน้าที่และสิทธิของกำลังพลสำรองในการเข้ารับราชการทหารให้ชัดเจน เพื่อเป็นการพัฒนากิจการกำลังพลสำรองให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ สำหรับหนังสือเสียงพระราชบัญญัติกำลังพลสำรองพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะประการใดก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ